เชิญท่านพิเชษฐ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ผมก็ได้อภิปราย เกี่ยวกับร่างแผนปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุง ในวันก่อนมาแล้วอยากจะย้ำทาง คณะ ที่ร่างแผนนี้นะครับเพื่อความ เป็นห่วงใน สถานะของประเทศ นะครับวันนี้เดือนพฤศจิกายน 2563 เนี่ยหนี้สาธารณะของเราพุ่งไปที่8ล้านล้านแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยแผนปฏิรูปประเทศจำเป็นจะต้องมีการทำโครงการใหญ่ๆระดับโลกเมกะโปรเจกต์ซึ่งผมได้เน้นย้ำไปแล้วว่าอยากจะให้ท่านบรรจุเอาโครงการ ขุดคลองไทยนะครับระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ที่ผ่าน5จังหวัดก็คือกระบี่ตรังพัทลุงสงขลานครศรีธรรมราชเอาบรรจุไว้ในแผนแม่บทย่อย ทางด้านการแข่งขัน ระหว่างประเทศนะครับเอาบรรจุในแผนแม่บทย่อยเสร็จแล้วก็ ทำให้ ไปอยู่ในแผนปฏิรูปประเทศถ้าท่านไม่เอาบรรจุไว้เมกะโปรเจกต์อันนี้ก็ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการได้อย่างรวดเร็วนะครับฝากท่านว่าเราจะแก้หนี้สาธารณะของประเทศนะครับให้ลุล่วงไปได้เนี่ยคลองไทยจะเป็นจะต้องขุดนะครับซึ่ง จากการศึกษาของกรรมาธิการวิสามัญสภาผู้แทนราษฎรนะครับการตอบแทน ผลการสร้างคลองไทยนั้นนะครับภายใน5ปีสามารถที่จะมีรายได้อยู่9ล้านล้านบาท นะครับฝากท่านว่าเอาบรรจุในแผนปฏิรูปประเทศด้วยนะครับหวังว่าท่านคงจะ เห็นแก่การพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนขอบคุณครับ